สวัสดีแม่เอาบางคนปฏิซิมนะคะปลูกเองปรุงเองวันนี้แม่ก็คือพาเพื่อนๆเข้าครัวมาทำเมนูขนม โอริโอ้เคลือบช็อกโกแลตสีชมพูหวานแหววให้ทายเนาะว่าทำไมต้องทำสีหวานแหววขนาดนี้ ก็เขาใกล้ช่วงเทศกาลวาเลนไทน์แล้ว แล้วก็ โอริโอ้เคลือบช็อกโกแลตของแมววันนี้เนาะใช้วัตถุดิบแค่ 3 อย่างเนาะแล้วก็ไม่ใช้เตาอบด้วยเอาใจคนที่ไม่มีเตาอบแล้วก็เด็กหอหรืออะไรนี้สามารถทำขนมของแขมรได้เลยนะเอาเป็นว่าเนาะอย่างในถาดของแขมรก็เป็นขนมเหมือนกัน <laughs> เป็นคุกกี้ไอศครีมเนาะแล้วก็แขมรก็คือมีความภูมิใจนำเสนอคลาสคุกกี้ไอศครีม 20 รสชาติเนาะเพื่อนๆท่านไหนสนใจ ทักสอบถามมาได้ที่เพจของแขมรเนาะปลูกเองปรุงเองอะควาโพนิกแขมรจะมีราคาพิเศษให้เนาะจากราคาเต็ม 599 บาทเนาะทักถามกันมาได้มีโบนัสเป็นขนมบัวหิมะสูตรแป้งนุ่มนานข้ามวันมีไส้ขนมถึง 5-6 แบบเลยทักถามกันได้เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำขนม วาเลนไทน์กันเลยค่ะ มาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะวันนี้ขแมก็คือใช้เป็น white chocolate compound เนาะ ฝั่งเมืองนอกขแมก็คือซื้อผ่าน Amazon นั่นเองเราจะเอาไปเข้าไมโครเวฟครั้งละ 30 วินาทีเนาะแล้วก็เอาออกมาคน ทุกรอบแล้วก็เราจะรู้ว่าแค่ไหนถึงจะพอเนาะก็วันนี้ขแมกดไปประมาณ 3 รอบนั่นเอง เนี่ยค่ะยังไม่ได้ที่ก็จะเอาไปเข้าไมโครเวฟต่อค่ะ เนาะไม่ต้อง ให้เขาละลาย 100% นะก็คือสักประมาณ 85% แล้วก็เอามาคนจนกว่าเขาจะเนียนได้แบบนี้ก็คือเป็นอันใช้ได้เนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเติมสี หรือถ้าเพื่อนๆจะไม่เติมก็ยังได้นะวันนี้คุณแม่ขอใช้ธีมเป็น วาเลนไทน์เพราะว่าใกล้มาถึงวาเลนไทน์แล้วแล้วก็เพื่อนๆสามารถปรับเป็นสีตามชอบได้เลยนะ ความเข้มของสี ตามชอบได้เลยแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งสีน้ำหรือสีเจลได้เหมือนกันเนาะ นี่ค่ะ แม่ก็คือปรับสีไปเรื่อยๆไม่แนะนำให้ใส่เยอะๆครั้งเดียวเนาะ เดี๋ยวเราจะแก้ไม่ได้ คนให้สีเขาเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน หรือจะทำเป็นลายๆก็สวยไปอีกแบบนะ เนียนได้แบบนี้เสร็จแล้วเป็นอันใช้ได้นะ พิมพ์ที่ขแมใช้วันนี้เป็นพิมพ์ซิลิโคนเนาะ แล้วก็ซื้อผ่าน Amazon เหมือนกัน แนะนำให้เพื่อนๆตักเนาะประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งทำเป็นฐาน เราก็จะมาจัดเนาะโอริโอ้บิสกิตโอริโอคุกกี้ใส่ตรงกลางแล้วก็กดลงเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเนาะตักช็อกโกแลตที่ละลายไว้ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง จะได้อยู่ทั้งหมด 6 ชิ้นนะ วันนี้ขแมก็คือทำอยู่ตัก 2 ช้อนโต๊ะ มันก็เลยได้อยู่ที่ประมาณ 5 ชิ้นครึ่งเนาะ ได้แบบนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่จะมาทำต่อที่เหลือให้จบค่ะ ได้แบบนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าตู้เย็นให้เขาได้เซตตัวเนาะ สักประมาณ 3-5 นาทีก็คือเซตตัวแข็ง ได้แบบนี้เสร็จแล้ว ไวมาก เราก็จะมาแกะเขาออกจากแผ่นซิลิโคนเนาะ แผ่นซิลิโคนนะ ถ้าเพื่อนๆจะลองทำตามเมนูวันนี้หาซื้อได้ตามShopee Lazada ฝั่งเมืองไทยได้เลยเนาะ สังเกตว่าฝั่งขวามืออันนั้นคือครึ่งเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำซอสช็อกโกแลตเนาะ โรยหน้าตกแต่งตัวโอริโอ้ช็อกโกแลตของเรากันค่ะ แม่เอาไปเข้าไมโครเวฟเนาะ ประมาณ 20 วินาที เราจะใช้ไม่เยอะนะ ละลายแบบนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่เอาไปใส่ในถุงแกงเนาะ ถุงแกงเล็กๆ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นตัวน้ำตาลตกแต่งขนมของแม่ในวันนี้เนาะ ก็คือจะเป็นก้อนน้ำตาลนั่นเอง นี่ค่ะเห็นไหม ใส่ในถุงน้อยๆแบบนี้ง่ายๆเลย เราก็จะมาทำเป็นลายๆ เอาตามชอบของเพื่อนๆได้เลยนะ หรือจะใช้เป็นอะไรนะ มิลค์ช็อกโกแลต หรือว่าดาร์กช็อกโกแลตก็ได้เช่นกันค่ะ เวลาเจาะถุงเนาะ เจาะถุงเสร็จแล้วให้เพื่อนๆไปบีบดูลงบนจานหรือไม่ก็คือกระดาษไขเนาะ เราจะได้รู้ว่าปลายถุงที่เราบีบมีขนาดเล็กใหญ่มากน้อยแค่ไหน เสร็จแล้วเนี่ยค่ะมาตกแต่งเขาด้วยเกล็ดน้ำตาลก้อนน้ำตาลน้อยๆ ง่ายๆเลยเมนูวันนี้ เป็นโอริโอ้เคลือบช็อกโกแลตหวานแหววสีชมพู รับธีมวาเลนไทน์อันนี้ก็จะเอาไปเข้าเนาะ วางไว้ในตู้เย็นให้เขาได้เซ็ตตัวคือแป๊บเดียวเท่านั้น วันนี้มานำเสนอว่าแม่ใช้เป็นช็อกโกแลต compound ยี่ห้ออะไรเนาะสั่งซื้อจากอเมซอนง่ายๆเลย เซตตัวแข็งเรียบร้อยแล้วเขาจะมีเศษๆอยู่ด้านข้างเดี๋ยวเราจะมาเอาเศษๆออกแล้วก็ ไม่แนะนำให้จับเขานาน <laughs> เพราะว่าเขาจะเป็นช็อกโกแลตเนาะเดี๋ยวจะละลาย ที่ฝ่ามือของเราเนี่ยค่ะรีบแกะแล้วก็รีบวางลง บนเขียงหรือว่าอะไรก็ได้เนาะ ให้ดูว่าเนียนเงาสวยขนาดไหนไม่แนะนำให้จับด้านบนเนาะเดี๋ยวจะเป็นรอยนิ้วมือของเราเนี่ยค่ะสวยงามมากทำง่ายสุดๆเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมาผ่าให้เพื่อนๆดูแนะนำให้ลดปริมาณเนาะเหลือ3ช้อนโต๊ะเพราะว่าอันเนี้ยแม่ทำอยู่ที่4ช้อนโต๊ะช็อกโกแลตจะดูหนาไป มาทานกันค่ะ
น่ารักหวานแหววมากเหมาะกับเทศกาลวาเลนไทน์ที่จะมาถึงเอาใจทั้งเด็กอ๋อเอาใจทั้งตัวเองแล้วก็เอาใจคนที่ไม่มีเตาอบด้วยแล้วก็อย่าลืมนะใครที่สนใจคลาสเนาะทักมาได้ใต้คลิปนี้หรือจะทักไปได้ที่เพจของแม่ก็ได้เนาะไว้เจอกันกับแม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีด้วยค่ะ